หมวด 1 การนำองค์กร Leadership โรงเรียนเพ็ญพิทยาคมให้ความสำคัญกับการนำองค์กร เพราะเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการและผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน การบริหารงานของโรงเรียนเพ็ญพิทยาคม เพื่อให้เกิดการนำองค์กรที่มีคุณภาพ ได้กำหนดรูปแบบของการบริหารโรงเรียนเพ็ญพิทยาคมสู่สากล และใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการขับเคลื่อนการบริหารจัดการของโรงเรียน โดยรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรม Penn Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมการบริหารที่เน้นการมีส่วนร่วม ความซื่อสัตย์ การเสริมพลัง และการสร้างเครือข่ายของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดการศึกษา ซึ่งการจัดทำวิสัยทัศน์และค่านิยมโรงเรียนได้ดำเนินการโดยใช้กระบวนการคุณภาพ PDCA ภายใต้กรอบ Penn Model โดยจัดประชุมครู บุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการพัฒนาโรงเรียน โดยการสร้างความเข้าใจ เพื่อให้เกิดความร่วมมือ ร่วมคิด รับผิดชอบ วางแนวทางร่วมกันในการทำงานแต่ละฝ่าย วิเคราะห์สถานภาพปัจจุบันของโรงเรียน โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและสภาพแวดล้อมภายใน SWOT analysis เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจและทราบถึงสภาพปัจจุบันของโรงเรียน รวบรวมข้อมูลพื้นฐานสารสนเทศทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน เพื่อนำมาวิเคราะห์ความเชื่อมโยง จัดลำดับความสำคัญของประเด็นต่างๆ และคัดเลือกสภาพที่เป็นปัญหาเร่งด่วน สภาพที่มีการพัฒนาอยู่ พร้อมจะดำเนินการให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป หมวด 2 กลยุทธ์ Strategy การจัดทำกลยุทธ์ Strategy Development โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษา ภายใต้หลักการบริหารโดยใช้นวัตกรรม Penn Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมการบริหารที่เน้นการมีส่วนร่วม ความซื่อสัตย์ การเสริมพลัง และการสร้างเครือข่ายของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดการศึกษา ได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนเพ็ญพิทยาคม ซึ่งได้มีการกำหนดกลยุทธ์ในการพัฒนาระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการประจำปี ระยะ 1 ปี เพื่อใช้เป็นกรอบในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้บริหารและคณะกรรมการร่วมกันกำหนดและดำเนินการตามกระบวนการตามแผนกลยุทธ์ งานแผนงานและงบประมาณ ได้วิเคราะห์ข้อมูลระบบการบริหารจัดการ จุดอ่อนและจุดแข็งของการบริหารงานในรอบปีที่ผ่านมา จึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเป็น Penn Model โดยใช้เป็นนวัตกรรมในการบริหารจัดการ รวมทั้งการใช้หลักการ SWOT Analysis เพื่อค้นหาจุดเด่น จุดด้อย โอกาส และอุปสรรคของโรงเรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดโอกาสเชิงกลยุทธ์ โดยรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับสภาพภายใน และสภาพภายนอกของสถานศึกษา โอกาสเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญของโรงเรียน คือ 2 ระบบหลัก ได้แก่ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบเรียนรู้ ซึ่งแผนงานและงบประมาณ ได้นำความโดดเด่น วิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ และสมรรถนะหลักของโรงเรียนมาเป็นตัวขับเคลื่อนในการบริหารจัดการ โดยมีขั้นตอนที่สำคัญดังนี้ 1. การรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล โดยพิจารณาจากการประเมินสถานภาพของโรงเรียน ที่มีโอกาสมากกว่าอุปสรรค มีจุดแข็งมากกว่าจุดอ่อน และปัจจัยความสำเร็จของโรงเรียน พบว่าโรงเรียนเพ็ญพิทยาคม มีโอกาสเชิงกลยุทธ์ในด้านการพัฒนาคุณภาพด้านวิชาการแก่ผู้เรียน ด้วยการทำงานเชิงระบบ และมุ่งเน้นผลลัพธ์ของผู้เรียน 2. การตัดสินใจเลือกโอกาสเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ โดยการพิจารณาจาก SWOT Analysis และผลการดำเนินกิจกรรม และโครงการในรอบปีที่ผ่านมา โดยพิจารณาร่วมกันทั้งจุดอ่อนของโรงเรียน และการดำเนินกิจกรรม โครงการที่มีอุปสรรค ปัญหา กิจกรรมที่ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร 3. เห็นชอบโอกาสเชิงกลยุทธ์ กลุ่มงานแผนงานได้ตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสม พิจารณาข้อมูลโดยรอบที่เกี่ยวข้องทั้ง SWOT ผลการดำเนินกิจกรรม และโครงการในรอบปีที่ผ่านมา สภาพภายใน และสภาพภายนอกของสถานศึกษา เพื่อนำมาใช้กำหนดรูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพด้วย Penn Model ตามกระบวนการ PDCA และนำเสนอต่อคณะครูและผู้บริหารเพื่อทราบ เป็นแนวทางในการดำเนินการเพื่อให้ผู้บริหารเห็นชอบ และกำหนดเป็นแนวทางการดำเนินการบริหารโรงเรียนคุณภาพต่อไป หมวด 3 นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย Student and Stakeholder โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำอำเภอขนาดใหญ่พิเศษ ที่ผู้ปกครองและชุมชนให้ความไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้าเรียน เพราะเห็นว่าโรงเรียนกำหนดเป้าหมายในการบริหารจัดการไว้อย่างชัดเจน โดยใช้หลักการบริหาร Penn Model ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้แสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่มีต่อนักเรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียน ดังนั้น โรงเรียนจึงได้กำหนดหลักสูตรและแนวทางในการพัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ ตอบสนองความถนัดและศักยภาพของผู้เรียน มุ่งเน้นผลผลิตและผลลัพธ์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีการรับฟังและสร้างความสัมพันธ์กับผู้เรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคต โดยมีวิธีการรับฟังเสียงนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในปัจจุบัน อนาคต และศิษย์เก่า ผ่านกิจกรรมต่างๆ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ เช่น กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมอาเซียน กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมคริสต์มาส กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางดนตรี กีฬา ศิลปะ และกิจกรรมชุมนุม เป็นต้น โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นโดยใช้แบบสอบถามและการสัมภาษณ์ จัดกิจกรรมให้ความรู้ในโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ เช่น กิจกรรม Science Show กิจกรรมค่ายภาษาจีน จัดกิจกรรมรับสมัครนักเรียน วิเคราะห์อัตราการเข้าศึกษาต่อของนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ โรงเรียนคู่แข่ง และโรงเรียนอื่น ๆ การรวบรวมข้อมูลนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนที่สอบเรียนต่อระดับอุดมศึกษา อัตราการเข้าศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่เข้ามาเรียนต่อในโรงเรียนเพ็ญพิทยาคมและสถาบันอื่น ๆ เพื่อนำข้อมูลมาเปรียบเทียบ และใช้วิเคราะห์ความพึงพอใจของผู้เรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วจึงนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาแก้ไข ให้สอดรับกับความพึงพอใจของผู้เรียนในอนาคต และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อไป